สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิ้ลพามาทำข้าวผัดกุ้งกันค่ะทุกคน อันดับแรกใส่กระเทียมลงไป ของเปิ้ลจะเป็นเจียวให้กรอบนะคะทุกคน แล้วตามด้วยไข่ค่ะ
หลังจากนั้นไข่สุกเราก็เติมกุ้งลงไปได้เลยนะคะ
จังหวะนี้เปิ้ลจะเร่งไฟแรงเลยนะคะทุกคน เพื่อที่จะเติมข้าวลงไปค่ะ ในส่วนของข้าวนี้ก็คือเปิ้ลผสมไว้เรียบร้อย แล้วก็ปรุงรสชาติไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิ้ลก็จะเทลงไปแล้วก็จะผัดนะคะทุกคน แล้วก็เติมพริกไทยเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของผักนี้เปิ้ลก็จะแยกใส่ทีละอย่างนะคะ เพราะว่าบางอย่างสุกเร็ว บางอย่างสุกยากนะคะทุกคน เราจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ เติมต้นหอมที่เราหั่นไว้ค่ะ จังหวะนี้เราสามารถปิดไฟได้เลยนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคน เมนูของเราก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะทุกคน เปิ้ลก็ขอตัวไปทานข้าวผัดกุ้งแสนอร่อยของเปิ้ลก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย